สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเครื่องบินรบยุคที่ 5 จากรัสเซีย Sukhoi Su-57 รุ่นปี 2025 ที่ได้รับการพัฒนาให้ล้ำหน้ากว่าเดิม ทั้งดีไซน์สมรรถนะและระบบความปลอดภัยจะน่าสนใจขนาดไหนไปชมกันเลยครับ ภายนอก Exterior Su-57 ปี 2025 มาพร้อมการออกแบบล่องหน stealth ที่ทันสมัยโครงสร้างเน้นความโฉบเฉี่ยวเส้นสายเรียบลื่นลดการสะท้อนเรดาร์วัสดุผสมระหว่างโลหะเบาและคาร์บอนไฟเบอร์ เสริมความแข็งแกร่งแต่ยังคงน้ำหนักเบา ช่องรับอากาศใหม่ปีกทรงพิเศษช่วยให้การบินนิ่งและคล่องตัวมากยิ่งขึ้น สมรรถนะ Performance เครื่องยนต์รุ่นใหม่ Saturn Idalie 30 ให้แรงขับสูงสุดถึง 35,000 ปอนด์ต่อเครื่องพร้อมระบบ Super Cruise ที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ Mach 2.0 รัศมีปฏิบัติการใกล้กว่า 3,500 กิโลเมตร ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire และเรดาร์ AESA รุ่นล่าสุดช่วยให้ su-57 ตรวจจับเป้าหมายได้ในทุกทิศทาง ภายใน Interior ห้องนักบินถูกออกแบบใหม่ให้ทันสมัย พร้อมจอแสดงผลแบบสัมผัสหลายจอระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ เก้าอี้นักบินใช้เทคโนโลยีลดแรงกระแทก พร้อมหมวกนักบินรุ่นใหม่ที่เชื่อมต่อกับระบบ HUD โดยตรงเสริมความแม่นยำในการรบ ระบบความปลอดภัย Safety Feature Su-57 มาพร้อมระบบตรวจจับภัยคุกคามรอบทิศทาง ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อป้องกันการล็อกเป้าจากขีปนาวุธ ระบบหลบหลีกอัตโนมัติและที่สำคัญคือเก้าอี้ดีดตัว Ejection Seat รุ่น K36D5 ซึ่งสามารถทำงานได้แม้เครื่องบินอยู่ในท่าหมุนหงาย ราคา Prices ราคาต่อหน่วยของ su-57 ปี 2025 ประมาณ 35-45 ล้านดอลลาร์อเมริกา ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ติดตั้งซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับเครื่องบินรบยุคที่ 5 ที่มีคุณสมบัติครบครันเทียบเท่ากับ F-35 หรือ J-20 และนี่คือภาพรวมของ Sukhoi Su-57 รุ่นปี 2025 เครื่องบินรบที่ทั้งล้ำหน้าทรงพลังและล้ำยุคหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับเฉียวเส้นสายเรียบลื่นลดการสะท้อนเรดาร์วัสดุผสมระหว่างโลหะเบาและคาร์บอนไฟเบอร์ เสริมความแข็งแกร่งแต่ยังคงน้ำหนักเบา ช่องรับอากาศใหม่ปีกทรงพิเศษช่วยให้การบินนิ่งและคล่องตัวมากยิ่งขึ้น สมรรถนะ Performance เครื่องยนต์รุ่นใหม่ Saturn Idalie 30 ให้แรงขับสูงสุดถึง 35,000 ปอนด์ต่อเครื่องพร้อมระบบ Super Cruise ที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ Mach 2.0 รัศมีปฏิบัติการใกล้กว่า 3,500 กิโลเมตร ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire และเรดาร์ AESA รุ่นล่าสุดช่วยให้ su-57 ตรวจจับเป้าหมายได้ในทุกทิศทาง ภายใน interior ห้องนักบินถูกออกแบบใหม่ให้ทันสมัย พร้อมจอแสดงผลแบบสัมผัสหลายจอระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ เก้าอี้นักบินใช้เทคโนโลยีลดแรงกระแทก พร้อมหมวกนักบินรุ่นใหม่ที่เชื่อมต่อกับระบบ HUD โดยตรงเสริมความแม่นยำในการรบ ระบบความปลอดภัย Safety Feature Su-57 มาพร้อมระบบตรวจจับภัยคุกคามรอบทิศทาง ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อป้องกันการล็อกเป้าจากขีปนาวุธ ระบบหลบหลีกอัตโนมัติและที่สำคัญคือเก้าอี้ดีดตัว Ejection Seat รุ่น K36D5 ซึ่งสามารถทำงานได้แม้เครื่องบินอยู่ในท่าหมุนหงาย ราคา Prices ราคาต่อหน่วยของ Su-57 ปี 2025 ประมาณ 35-45 ล้านดอลลาร์อเมริกา ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ติดตั้งซึ่งถือว่า